ครับ สวัสดีครับทุกคน ก็พบผมนะมาวินเช่นเคยนะครับ ก็เอ่อมีเรื่องด่วนจะประกาศนะครับ เอ่อคลิปนี้ก็เป็นวันพุธตอนเย็น มาวิน เอ่ออยู่ในห้องส่วนตัวของตัวเองนะครับ มาวินจะบอกทุกคนว่า มาวินจะเลิกทานอาหาร กลางวันแล้วก็อาหารมื้อเย็นของ บ้านลลิสาแล้วนะครับ เพราะว่า ทนไม่ไหวแล้วครับ อาหารรสชาติจืดชืดมากครับ โดย เราจะกินอาหารของเซเว่นที่ซื้อมาก่อนนะครับ มีสองอย่างนะครับ มีสปาเกตตี้ white sauce แล้วก็ ข้าวผัดคะน้ากุ้งนะครับ แล้วก็เอ่อตกลงกับพยาบาลว่าให้ Grab มาส่งนะครับ เอ่อทุกคนรู้จัก Grab ใช่ไหมครับ เป็นแอปเอ่อสั่งอาหารนะครับ เอ่อแล้วก็ อืม เขาจะคิดค่าส่งแพงหน่อย สี่สิบ บาท แต่ไม่เป็นไรครับ คุณพ่อให้ผมให้เงินผมมาเยอะครับ ตั้ง สองพันห้าร้อย นะครับ เอ่อไม่ต้องห่วงนะครับ แล้ว เราจะกินอะไร ผมจะกินอะไร มาวินจะกินอะไร มาวินจะ รีวิวให้ดูตลอดเลยว่าชีวิตของมาวินจะดีขึ้น เพราะเงิน เพราะความคิดของมาวินเอง นะครับ คลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ และขอบคุณที่ติดตามเราครับ